Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอน สมัยป .สี่ อี พี ยี่สิบหก ฝากกดไลค์กดติดตามนะ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา
เฮ้ยกล้ามปิดเทอมเป็นไงบ้างวะไม่เจอนานไม่เจอนานกี่ชั่วโมงเหรอเมื่อวานยังชวนกันไปตกปลาอยู่เลยอ้าวดึงข้ากลับสู่โลกแห่งความจริงซะอย่างนั้นจะทำเหมือนกับว่าดีใจที่เปิดเทอมซะหน่อยเพื่ออะไรอ่ะเพื่อนโอ้เบื่อมึงว่ะกล้ามแล้วพวกไอ้จอได้ข่าวอะไรอยู่ไหนเนี่ย เออนั่นเด็กสงสัยพวกเราจะมาเช้าเกินไป
นี่แหละตื่นเต้นจัดเปิดเทอมไงตื่นแต่เช้ากันเลย
เฮ้ยไอ้ขาวทำไมอยู่ๆเสียงมึงก็เปลี่ยนไป
เมื่อกี้เสลดติดคอ
เอาน้ำร้อนไหมกินให้มันชุ่มคอถึงว่ามีแต่คนบอกเสียงมึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
พระเอกก็งี้แหละก้ามแต่เมื่อกี้นะเว้ยข้าเห็นมีนักเรียนใหม่ด้วย
นักเรียนใหม่ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าใส่กางเกงสีกากี
ก็ผู้ชายที่ไว้ขาวโอ้โหชัดเจนขนาดนี้ว่าทำไมไม่เป็นนักเรียนหญิง
ทำไมอ่ะจะหญิงชายก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
โดยปกติเวลามีนักเรียนใหม่เข้ามาเนี่ยผู้ชายก็อยากจะให้เป็นนักเรียนหญิงไม่ใช่เหรอสาวๆในห้องจะได้เยอะขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฟ้องจ๋า
ฟ้องทำไมไม่ได้เป็นอะไรกันว่าแต่ว่าหล่อไหมนักเรียนใหม่เนี่ย
ก็ใช้ได้อยู่นะ
หล่อเท่ากูเปล่า
ไม่รู้สิดูเองละกันนั่นไงกำลังเดินมาพอดี
<coughs> เดี๋ยวกูขอเก๊กมาดขรึมก่อนจะข่มนักเรียนใหม่
ทำตัวเป็นเจ้าถิ่นเชียวนะ
เฮ้ยมึงเป็นใคร
เขายังมาไม่ถึง
ทำความเคารพกูซะ
เขายังมาไม่ถึง
จากนี้ไปมึงเรียกกูว่าลูกพี่
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยกล้าม
กูซ้อมไว้ก่อนจะได้ไม่พลาด
เฮ้ยนั่นมาแล้ว
<coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆผมชื่อเกนะครับมาจากบางกอกเฮ้ย
เฮ้ย
มาจากบางกอกเหมือนไอ้โย่งเลย
ชื่อเก๊เหรอใครเป็นคนตั้งให้อ่ะ
พ่อแม่ตั้งครับไพเราะดีใช่ไหมครับเฮ้ยขาวไอ้นี่มันก็เด็กในเมืองอีกคนหนึ่งแล้วอะ
เออว่ะมาจากบางกอกสองคนแล้ว
มาจากที่เดียวกันสงสัยจะคุยกันรู้เรื่องไม่ทราบมีอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้โหพูดจาสุภาพมากมากไหนกล้ามึงว่าจะแสดงความเป็นเจ้าถิ่นไงเมื่อกี้
เฮ้ยเออว่ามัวแต่ตกใจเฮ้ยเก๊เองรู้จักคนชื่อโย่งเปล่า
โอ้โหมึงก็ถามได้เนาะมันจะรู้จักได้ไงกรุงเทพนะเว้ยไม่ใช่ตู้เย็น
อ๋อโย่งเหรอรู้จักครับ
เอารู้จักกันซะอย่างนั้นสงสัยว่าบางกอกจะแคบเหมือนตู้เย็นจริงๆ
เห็นไหมกูบอกแล้วว่าต้องรู้จักกันเพราะว่าอยู่บางกอกเหมือนกันน่ะ
แต่ อาจจะคนละคนก็ได้นะโย่งที่รู้จักน่ะโย่งไหน
ตัวเตี้ยเสียงเข้มตาตี่หน้าแก่หน้ายับด้วย โอ้โหเป๊ะเลยโย่งเดียวกับเราเนี่ยแหละ
มันเป็นไปได้ยังไงเอ้ยแล้วไปรู้จักกันได้ไง
คือว่าพ่อของโย่งนั่นน่ะเป็นมือปืนครับส่วนพ่อของผมเป็นตำรวจเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เลยพ่อไอโย่งเป็นมือปืน
แล้วตำรวจกับมือปืนเป็นเพื่อนกันได้ไงเนี่ย
ไม่ได้เป็นเพื่อนครับตามจับกันอยู่ อนาคตผมก็จะเป็นตำรวจเหมือนพ่อนั่นแหละ
และนี่ก็คือตำรวจเก๊สมัยป .สี่
เฮ้ยพอดีเลยโตขึ้นอยากเป็นตำรวจใช่ไหมไอ้กล้ามันก็อยากเป็นตำรวจเหมือนกัน
ไอ้ขาวอย่าพูดฮะคุณกล้ามเนี่ยนะจะเป็นตำรวจนั่นไงนั่นไงมันเริ่มข่มกูละ
ทำไมอ่ะไอ้กล้ามันเป็นไม่ได้เหรอ
ก็เป็นได้อยู่ครับแต่ว่าจะเป็นตำรวจน่ะต้องสอบตำรวจให้ได้ก่อน
ไอ้เก๋มันว่าอย่างนั้นน่ะมึงรู้เรื่องนี้หรือเปล่ากล้าว่าต้องสอบด้วย
เฮ้อกูไม่รู้เป็นตำรวจต้องสอบด้วยเหรอกูนึกว่าสมัครแล้วก็เป็นได้เลย ตำรวจนะไม่ใช่คนงานตัดอ้อยถ้าเกิดเป็นง่ายอย่างนั้นตำรวจก็ล้นเมืองแล้วว่าแย่จังงั้นกูไม่เป็นตำรวจละ
ไม่เป็นตำรวจแล้วจะเป็นอะไร
เป็นโปเกมอน ไม่ได้นะคุณกล้ามเป็นโปเกมอนเนี่ยก็ต้องสอบเข้าเหมือนกันฮะ
ฮะ
จะเป็นโปเกมอนก็ต้องสอบด้วยเหรอก็ใช่ดิก็ต้องทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายแล้วก็สอบข้อเขียนด้วยเป็นโปเกมอนมันไม่ง่ายนะครับ
โอ้โหกูว่าไอ้นี่เผลอเจอพอๆกับไอ้โย่งคนบางกอกเป็นงี้ทุกคนปะเนี่ย
อนาคตกูจะเป็นยังไงเนี่ยแม้แต่โปเกมอนกูก็ยังเป็นไม่ได้แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นพูดถึงคุณโย่งบ่อยนะเนี่ยรู้จักกันหรือไงเออก็ มีอะไรหรือเปล่าอ้าวก็ต้องมีสิลูกของมือปืนน่ะพ่อผมกำลังตามล่าพ่อของคุณโย่งอยู่ ที่ย้ายมาเรียนที่นี่เพราะว่าพ่อผมมาตามสืบเรื่องนี้แหละแปลว่าคุณโย่งเรียนอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหมครับ ไอ้ยะงานเข้าแล้วว่ะไอ้ขาว
เออนั่นดิจะบอกมันว่าไงดีวะ
สรุปว่ารู้จักคุณโย่งใช่ไหมครับ
ไม่ไม่รู้จัก
ไม่ไม่รู้จัก
โยงมาแล้วจ้าทำไมโรงเรียนมันร้างจังวะ เฮ้ยโยงมาแล้วมีคนอยู่ไหม เพื่อนๆทุกคนโยงคิดถึง
ไอ้โย่งมึงจะแหกปากทำไมมีลูกตำรวจจะมาจับพ่อมึงอยู่นี่กูก็เลยโกหกว่าไม่รู้จักมึงอ่ะ
อะไรนะ มีคนจะมาจับพ่อกู
เออมีคนจะมาจับพ่อมึงกูช่วยมึงอยู่
แล้วจะจับพ่อกูด้วยเรื่องอะไร
เขาบอกว่าพ่อมึงเป็นมือปืนปืนปืน
ไอ้ยะ กูควรจะทำยังไงดี
ไม่ต้องห่วงมันไม่รู้หรอกว่าพวกกูรู้จักมึง
ขอบใจมากเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยไอ้ข่าวพวกเราต้องช่วยกันปกปิดเรื่องนี้นะ
โอ้ย นี่ตอนนี้กูอยู่ในสถานการณ์แบบไหนวะเนี่ยพวกมึงตะโกนคุยกันขนาดนี้กูว่าไอ้เก๋มันรู้แล้วล่ะใช่ไหมเก๋
รู้อะไรล่ะครับ
อ้าวก็รู้ที่พวกมันตะโกนคุยกันเมื่อกี้ไง
ไม่รู้ดิตะโกนเสียงดังกันเกินไปผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เฮ้ยจริงดิวะที่มันตะโกนคุยกันเมื่อกี้คือไม่รู้เลยแหละว่าคุยเรื่องอะไรกัน
แล้วคุยเรื่องอะไรกันเหรอ
อ้าว เออดีว่ะเอองั้นไม่มีอะไรให้กล้ามโชคดีว่ะมันไม่รู้เรื่องงั้นเราก็ช่วยกันปิดเป็นความลับต่อไป
เออดีดีๆงั้นเอาไงต่อ
มึงต้องบอกให้โย่งเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นก่อนเพราะว่าไอ้เก๋เนี่ยมันตั้งใจจะมาจับตาดูไอ้โย่งเลย
มึงฉลาดมากขาวเฮ้ยไอ้โย่ง
ว่าไง
มึงต้องเปลี่ยนชื่อเพราะว่าตอนนี้มีคนจับตาดูมึงอยู่
จะให้กูเปลี่ยนชื่อว่าอะไร
เอาอะไรดีล่ะชื่อมึงสะกดว่ายังไง
สระโอ ยอยักษ์ไม้เอกงองู อ่านว่าโยง
งั้นมึงก็เอางองูกับยอยักษ์สลับกัน
แล้วมันจะอ่านว่าอะไรวะ
ก็โง่ยไงจากนี้ไปมึงชื่อว่าโง่ย
ตกลง ต่อจากนี้ไปกูชื่อว่าโง่ย
โอเคไอโยงเปลี่ยนชื่อแล้วทีนี้มันชื่อว่าโง่ย
ทำไมพวกมึงต้องตะโกนคุยกันอีกแล้วเนี่ย
โง่ยคือใครล่ะครับ
เออแต่จะเป็นใครก็ช่างเถอะผมจะคอยจับตาดูคนชื่อโยงเท่านั้นแหละ กูเริ่มปวดหัวละ ว้าวไอ้โยงปิดเทอมมาเนี่ยมึงสูงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก่อนหน้านี้ยังตัวเท่าจมูกกูอยู่เลย
ไม่กูไม่ได้สูงขึ้นพวกมึงนั่นแหละเตี้ยลง
มึงนั่นแหละสูงขึ้นแป๊บเดียวสูงขึ้นขนาดนี้อีกหน่อยก็คงจะแบบสูงแซงพวกกูไปแล้วเนี่ย
ไม่หรอกกูก็โตได้แค่นี้แหละมึงเห็นพ่อกูไหมล่ะตัวเท่าหัวเข่ามึงอะ
ฮะตัวเท่าหัวเข่าเองเหรออยากเห็นว่ายังไม่เคยเห็นตัวจริงเลยเออพอพูดถึงพ่อมึงแล้วนึกขึ้นมาได้ที่ตำรวจส่งลูกมาเรียนที่นี่เพื่อที่จะให้ลูกมาคอยจับตาดูมึงเพื่อที่จะจับพ่อมึง
ทำไมมันซับซ้อนจังหวะและยังจะต้องมาเปลี่ยนชื่ออีกชื่ออะไรนะ
โง่ยไงโง่ย
โอ้ยจากโย่งกลายเป็นโง่ย
ยังไงช่วงนี้ก็ทำตัวหลบๆซ่อนๆไปก่อนดูเหมือนว่าไอ้เก๊น่ะมันจะฉลาดซะด้วย
เออเอาไงก็เอางั้น
อ้าวว่าไงทุกคนวันนี้พาเพื่อนใหม่มาแนะนำตัว
ไอ้ขาวเดี๋ยวว่าให้หลบหลบซ่อนๆนี่มึงพากูเดินเข้าสู่นรกเลยนะเนี่ย
อ้าวเจอกันอีกแล้วคุณขาว
เออเจอกันอีกแล้วกูไม่อยากเจอหรอก
อ้าวเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วเหรอกะขาวอ่ะใช่แล้วครับเจอกันแล้วเมื่อกี้คุยกันถูกคอด้วย
ถึงขั้นถูกคอเลยเหรอ
แต่อีกคนนึงนะไม่รู้จักนั่นใครเหรอ
ไอ้ยาไอ้ขาว
อ้าวสูงขึ้นนะเนี่ยคนนั้นมีชื่อว่า
ฮานากา
ฮานากา
อุ้ยตกใจหมดพวกแกเป็นไรเนี่ยอยู่ดีๆก็แหกปากตะโกนกันขึ้นมา
เออคือเฮ้ยจ๋าทำไมไม่ใส่รองเท้าเราตกใจ
อ๋อนึกว่าแหกปากเรื่องอะไรไปทำบุญที่วัดมาแล้วรองเท้าหายเดี๋ยวจะซื้อใหม่เย็นนี้แหละโหมีการขโมยรองเท้ากันด้วยเหรอน่าจะเป็นหมานั่นแหละที่ฆ่าไปอ่ะๆมาแนะนำตัวต่อเลยไอ้คนหน้ายับคนสุดท้ายนั่นมีชื่อว่า
โรมิโอโกแลโต
โรมิโอโกเลโต
อุ้ยตกใจหมดตะโกนชื่อพ่อไอ้กล้ามกันทำไม
มันกระทันหันไม่รู้จะตะโกนว่าอะไรเดี๋ยวจ๋าอยู่นี่นี่เดี๋ยวเราแนะนำตัวให้เอง
เออเอออาแล้วแต่
ไอ้นี่มีชื่อว่าโง่ย
ใช่แล้วข้าชื่อว่าโง่ย
โง่ยเหรอโง่ยอะไรวะเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
โง่ยจ๋าบอกว่าโง่ยก็โง่ยดิ
เอ้าทำหน้าดุใส่ฉันอีกเออโง่ยก็โง่ยชื่อแปลกดีจัง
ใช่แล้วชื่อโง่ยชื่อจริงก็คือโง่ยศักดิ์
เอ๊แต่ว่าโง่ยนี่ลักษณะคล้ายๆกับคนชื่อโย่งเลยเนาะตามในข้อมูลที่พ่อบอกอ่ะอ้าวก็ใช่ดิก็โง่ยก็คือ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก
ทำไมอยู่ๆถึงท่องแม่สูตรคูณอีกแล้วอ่ะ
ขยันเว้ยพวกเราขยันเรียน
โหสุดยอดเลยเด็กที่นี่ตั้งใจเรียนกันมากตั้งใจเรียนขนาดที่ว่าคุยกันอยู่ดีๆก็ท่องแม่สูตรคูณเนี่ยเหรอเพี้ยนละ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกตำรวจกับลูกมือปืนมาเจอกัน